ขอเจริญพร มายังญาติโยม ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎก ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย ในวันก่อนอาตมาได้นำเอา เขตสูตรว่าด้วยนาในการทำนาแล้วก็ นาในการทำบุญนะ ว่าบุคคล ทำบุญในนาเขตอย่างไรจึงจะได้รับผลมาก ได้รับผลมากอานิสงส์มากนะ วันนี้เดี๋ยวให้โยมได้ฟัง เรื่องของ เกี่ยวกับ ผู้รับทานของเรานี่แหละโยมว่าผู้รับทานของเราอย่างไรเนี่ย จึงจะมีผลมากจึงจะมีอานิสงส์มากคล้ายๆกับเรื่องเมื่อวานนะ คล้ายๆกับเรื่องของนาที่โยมฟังไปอ่ะ แต่ว่าวันนี้อาตมาได้เอาจากพระไตรปิฎกสังยุตตนิกายสคาถวรรคเล่มที่1นะ อยู่ใน อิสสสัทธสูตรโยมพระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ย ไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่าบุคคลควรให้ทานณที่ไหน และให้ทานณที่ไหนจึงจะมีผลมากมีอานิสงส์มาก อันนี้อยู่ในสาวัตถีนิทานคำว่าสาวัตถีนิทานก็หมายความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยทรงประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ครั้งนั้นพระเจ้าประเสนทิโกศล ได้เสด็จ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ถวายบังคมแล้วประทับนั่งณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้ทูล พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานบุคคลควรให้ในที่ไหนหนอเนี่ย ปกติเราก็ให้ทานกันใช่ไหม แล้วการให้ทานเราควรจะให้ที่ไหนนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนมหาบพิตร ควรให้ในที่ที่เลื่อมใส ควรให้ในที่ที่จิตเลื่อมใส หรือว่าควรให้ในที่ตนเลื่อมใสนะ คือเราเลื่อมใสใครก็ให้กับบุคคลนั้นนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราให้กับบุคคลที่เราไม่เลื่อมใสเนี่ยจิตมันก็ไม่ยินดีใช่ไหม เมื่อจิตไม่ยินดีมันก็ไม่มีผลมากไม่มีอานิสงส์มาก นะ แต่ว่าไม่ใช่เอาความเลื่อมใสมาวัด อย่างเดียวนะ พระเจ้าประเสนทิโกศลจะทูลถามต่อไปว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ และทานที่ให้แล้วในที่ไหนจึงมีผลมาก อันนี้คำถาม สองคำถามนะโยมตอนแรกถามว่าควรให้ณที่ไหน พระองค์ทรงตรัส ตอบว่าควรให้ณที่ที่ตนเลื่อมใส คำถามที่สองถามว่าอ้าว แล้ว ให้ที่ไหนล่ะจึงจะมีผลมาก นะเพราะว่า ใครๆเขาก็เลื่อมใสทั้งนั้นแหละอย่างชาวพุทธก็เลื่อมใสพระ นักบวชนอกศาสนาเขาก็เลื่อมใสเดรัจฉีเขาก็เลื่อมใสนิคนเขาก็เลื่อมใสเหมือนกันเขาก็ให้เหมือนกัน แล้วระหว่างเลื่อมใสกับเลื่อมใสเนี่ยเลื่อมใสที่ไหนจึงจะมีผลมากเป็นคำถามที่สอง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส ว่าดูก่อนมหาบพิตร ทาน ควรให้ในที่ไหนนั่นเป็นข้อหนึ่ง และทานที่ให้แล้วในที่ไหนจึงมีผลมากนั่นเป็นอีกข้อหนึ่ง ดูก่อนมหาบพิตร ทานที่ให้แล้วแก่ผู้มีศีลแลมีผลมาก ทานที่ให้แล้วในผู้ทุศีลหามีผลมากไม่ ดูก่อนมหาบพิตรด้วยเหตุนั้นอาตมาภาพจักย้อนถามมหาบพิตรในปัญหาข้อนั้นบ้าง มหาบพิตร พอพระทัยอย่างใดพึงพยากรณ์อย่างนั้น อันนี้ให้กับบุคคลผู้ ทุศีลกับบุคคลผู้มีศีลจะได้รับอานิสงส์ต่างกันผู้ทุศีลก็อย่างเช่น ถ้าเป็นฆราวาสก็ทุศีลห้าโยมศีลห้าไม่บริสุทธิ์นะ ถ้าเป็นสามเณรก็ทุศีล10รักษาศีล10ไม่บริสุทธิ์เณรบาง องค์ชอบฆ่าสัตว์ชอบลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเนี่ยพูดปดดื่มสุราเมรัย หรือว่าฉันอาหารแนวราวิการเนี่ยศีล10ของเณรเนี่ยก็ขาดกระจุยกระจายหมดนะ อันนี้ก็เป็นเณรผู้ทุศีล หรือพระทุศีลโยมพระทุศีลก็คือละเมิดวินัยมีอาบัติมากมายโยม จะเป็นอาบัติเล็กอาบัติน้อยก็ไม่ค่อยสนใจที่จะรักษาลักษณะอย่างนี้เรียกว่าเป็นพระทุศีล นะ หรือว่า บุคคลภายนอกศาสนาที่ทุศีลนะ บุคคลภายนอกศาสนาที่ทุศีลนั้นก็หมายถึงศีลห้าเลยโยมเพราะว่าศีล10ศีล10ก็ดี ศีล227ก็ดีเนี่ยเป็นศีลของพระ ของนักบวชในพระศาสนาพุทธของเรานะ ถ้าโยม มีศีลห้าใช่ไหมโยมมีศีลห้าโยมมีศีลแปดอย่างเนี้ยก็ชื่อว่าเป็นผู้มีศีลนะ ให้ทานกับผู้มีศีลจะมีผลมากนะ อันนี้พระองค์จะทรงย้อนถาม พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย นะจะถามอย่างไรโยมก็ลองฟังดูนะ มหาบพิตรจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ณที่นี้การยึดพึงปรากฏเฉพาะ หน้าแด่พระองค์ สงครามพึงประชิดกัน ถ้าว่าเจ้าหนุ่มๆผู้ไม่ได้ศึกษาไม่ได้หัดมือ ไม่มีความชำนาญไม่ได้ประลองการยิง เป็นคนขี้ขลาดหวาดสะดุ้งมักวิ่งหนี พึงมาอาสาไซ พระองค์พึงทรงชุบเลี้ยงบุรุษนั้นหรือ และพระองค์ยังจะทรงต้องการบุรุษเช่นนั้นหรือโอ้โหโยมถ้ามีการ ก่อสงครามกันรบกันเนี่ย มีหนุ่มๆซึ่งไม่เคยได้ฝึกหัดเกี่ยวกับการรบเลยแต่มาอาสา พระองค์เพื่อออกรบต่อยุทธเนี่ยพระองค์จะรับเขาไหม พระเจ้าประเสนที่โกศลก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันไม่พึงชุบเลี้ยงบุรุษเช่นนั้นและหม่อมฉันไม่ต้องการบุรุษเช่นนั้นเลย นี้พระองค์ก็ทรงถามต่อไปว่าถ้าว่าพราหมณ์ผู้หนุ่ม ผู้ไม่ได้ศึกษา พึงมาอาสาไซ ไปยันใหญ่เลยนะโยมตรงนี้ ท่านไปยันใหญ่ไว้เลย ถ้าว่าพวกแพทย์หนุ่มผู้ไม่ได้ศึกษา พึงมาอาสาไซ หรือว่าถ้าว่าสูตรหนุ่มผู้ไม่ได้ศึกษา พึงมาอาสาไซ ก็คือแต่ละ วรรณะที่มาอาสาออกรบ แต่พวกในวรรณะเหล่านี้ แต่ละคนเนี่ยไม่เคยได้ฝึกเกี่ยวกับวิธีการรบเลยนะ แต่ก็อาสามาเนี่ย พระองค์พึงทรงชุบเลี้ยงบุรุษนั้นหรือ และพระองค์ยังจะทรงต้องการบุรุษเช่นนั้นหรือ พระเจ้าประเสนที่โกศลก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันไม่พึงชุบเลี้ยงบุรุษ นั้นและหม่อมฉันไม่พึงต้องการบุรุษเช่นนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงตรัสว่าดูก่อนมหาบพิตร พระองค์จะทรงสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ณที่นี้การยุทธพึงปรากฏแก่พระองค์สงครามพึงประชิดกัน ถ้าว่าเจ้าหนุ่มๆผู้ศึกษาดีแล้วได้หัดมือแล้ว มีความชำนาญแล้วได้ประลองการยิงมาแล้ว ไม่เป็นคนขี้ขลาดไม่หวาดสะดุ้งไม่วิ่งหนี พึงมาอาสาไซ พระองค์พึงทรงชุบเลี้ยงบุรุษนั้นหรือและพระองค์พึงทรงต้องการบุรุษเช่นนั้นหรือ อันนี้ก็ตรงกันข้ามกับพวกแรกเลยนะโยมพวกแรกนี้ไม่ได้ฝึกแต่พวกที่สองนี้ได้รับการฝึกมาอย่างดีเลย พระเจ้าประเสนที่โกศลก็ทูลว่าหม่อมฉันพึงชุบเลี้ยงบุรุษนั้นและหม่อมฉันพึงต้องการบุรุษเช่นนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ถามต่อไปว่าถ้าว่าพราหมณ์หนุ่มศึกษามาดีแล้วนะแพทย์หนุ่ม สูตรหนุ่ม มาศึกษามาดีแล้วแล้วก็มาอาสานะ พระองค์จะพึงทรงชุบเลี้ยงบุรุษนั้นหรือ และพระองค์จะพึงทรงต้องการบุรุษเช่นนั้นหรือ หม่อมฉันพึงชุบเลี้ยงบุรุษนั้นและหม่อมฉันพึงต้องการบุรุษเช่นนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสว่าฉันนั้นนั่นแลมหาบพิตร ถ้าหากว่ากุลบุตรออกจากเรือนไม่มีเรือนบวชจาก ตระกูลไรๆและกุลบุตรนั้น เป็นผู้ละองค์ห้าได้แล้วเป็นผู้ประกอบแล้วด้วยองค์ห้า ทานที่ให้แล้วในกุลบุตรนั้นย่อมมีผลมาก องค์ห้าอันกุลบุตรนั้นละได้แล้วเป็นไฉน หมายถึงฝึกแล้วนั่นเองนะโยมฝึกไม้ฝึกมือฝึกการยุทธมาดีแล้วนะโดยการละองค์ห้า องค์ห้าคืออะไรบ้างโยมกามฉันทะอันกุลบุตรนั้นละได้แล้วคือความยินดีติดอกติดใจในกามคุณห้า อันได้แก่รูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสอันอ่อนนุ่มเนี่ย กุลบุตรเหล่านี้ไม่ยินดีในกามคุณห้าโยม เรียกว่าละกามฉันทะได้แล้วนะ พยาบาทอันกุลบุตรนั้นละได้แล้วก็หมายถึงความโกรธความรำคาญ ความโมโหเนี่ยก็ละได้ ถีนมิทะก็คือความง่วงเหงาหานอนกุลบุตร นั้นละได้แล้วอุทธัจจะกุกกุจจะก็คือความฟุ้งซ่านความรำคาญใจความไม่เป็นสมาธินะก็ละได้แล้ว วิจิกิจฉาคือความเคลือบแคลงสงสัยในพระรัตนตรัยอันกุลบุตรนั้นก็ละได้แล้ว องค์ห้าเหล่านี้อันกุลบุตรนั้นละได้แล้วกุลบุตรนั้นเป็นผู้ประกอบด้วยองค์ห้าเป็นไฉน ตอนแรกนี้ ละองค์ห้าได้ใช่ไหมโยมพอตอนที่สองนี้ มีคุณธรรมอีกห้านะ คือกุลบุตรนั้นเป็นผู้ประกอบด้วยศีลขันธ์ ของพระอเสขะโอ้โหโยม <laughs> อันนี้หมายถึงพระอรหันต์เลยนะพระอเสขะเนี่ย เป็นศีลของพระอรหันต์เลย ประกอบด้วยสมาธิขันธ์ของพระอเสขะ ประกอบด้วยปัญญาขันธ์ของพระอเสขะ ประกอบด้วยวิมุตติขันธ์ของพระอเสขะ ประกอบด้วยวิมุตติญาณทัศนะ ขันธ์ของพระอเสขะ กุลบุตรเหล่านั้นเป็นผู้ประกอบแล้วด้วยองค์ห้าเหล่านี้ทานที่ให้แล้ว ในกุลบุตรผู้ละองค์ห้าได้แล้วผู้ประกอบแล้วด้วยองค์ห้า ดังนี้ย่อมมีผลมาก โยมศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะนะ ศีลก็ได้แก่ศีลเบื้องต้นของพรหมจรรย์นะก็ได้แก่ศีลในปาติโมกข์หรือว่านอกปาติโมกข์ ของพระ ก็227นะโยมนะ หรือว่าของคฤหัสถ์ ของคฤหัสถ์ที่เป็นพระอรหันต์โยม แต่พระอรหันต์ที่เป็นคฤหัสถ์นั้นจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน7วันนะ ไม่เกิน7วันถ้าไม่ออกบวชเนี่ย ที่จริงท่านบอกว่าจะต้องนิพพาน ในวันนั้นเลยทีเดียวนะ ถ้าดูตามพระไตรปิฎกแล้วเนี่ย พระอรหันต์ที่เป็นคฤหัสถ์ที่จะมีชีวิตดำรงอยู่ได้ตลอด7วันนี่ไม่มีเลยส่วนมาก บรรลุอรหันต์ในวันนั้นก็นิพพานเลยถ้าไม่บวชนะ ถ้าบวชจึงจะอยู่ได้โยมมีชีวิตอยู่ได้เพราะว่าท่านบอกว่า เพศคฤหัสถ์นั้นเป็นเพศที่ต่ำไม่สามารถรองรับคุณธรรมของพระอรหันต์ได้ ดังนั้นพระอรหันต์ที่เป็นคฤหัสถ์จะต้องนิพพานในวันนั้นเลยนะ ทีนี้ศีลของพระอรหันต์โยมสมาธิของพระอรหันต์ ปัญญาก็ได้แก่วิปัสสนาปัญญานะ วิมุตติในที่นี้เนี่ยท่านหมายเอาทั้งโลกิยะ และก็โลกุตละนะ ส่วนวิมุตติญาณทัศนะนั้น ท่านหมายเอาปัจเจเวคขณะญาณ นะ คือเมื่อประกอบด้วยคุณธรรม5เหล่านี้เนี่ยถ้าเราให้ทานกับท่าน ที่มีคุณ5ประการ ก็คือให้กับพระอรหันต์นั่นแหละโยม ก็จะมีผลมากมีอานิสงส์มากนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้พระสุคตศาสดาครั้นตรัสไวยากรณะ ร้อยแก้วนี้จบลงแล้วจึงได้ตรัสคาถาคำร้อยกรองต่อไปอีกว่า ศิลปะธนู กำลังเข้มแข็งและความกล้าหาญ มีอยู่ในชายหนุ่มผู้ใด พระราชาผู้ทรงการยุทธพึงทรงชุบเลี้ยงชายหนุ่มเช่นนั้น ไม่พึงทรงชุบเลี้ยงชายหนุ่มผู้ไม่กล้าหาญ เพราะ เหตุแห่งชาติ ฉันใด นะคือหมายความว่า แม้จะเกิดในตระกูลสูงนะโยมตระกูลกษัตริย์แต่ว่าไม่ได้ศึกษาศิลปวิทยาไม่เก่งกล้าในการยุทธเนี่ยพระราชาก็ไม่ชุบเลี้ยงหรอกนะไม่ชุบเลี้ยง แต่ว่า ถ้าหากว่าเป็นคนชั้นต่ำนะแต่ว่าเป็นคนมีความรู้มีศิลปวิทยา มีความเก่งกล้าสามารถในการรบการยุทธเนี่ยพระราชาก็ทรงชุบเลี้ยง การชุบเลี้ยงของพระราชานั้นไม่ใช่เพราะชาตินะแต่เพราะศิลปะที่เขาศึกษามาดีแล้วโยม ชั้นใดนะนี่ชั้นใดนะธรรมะคือขันติ ความอดทนนะและโสรจะความเสงี่ยม ตั้งอยู่แล้วในบุคคลใดนะจะเป็นใครก็ได้โยมจะเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร ขอทานยาจกวณิพกนะถ้ามีขันติและโสรจะอันหมายถึงบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วนะ ตั้งอยู่ในบุคคลใดบุคคลพึงบูชาบุคคลนั้นผู้มีปัญญา มีความประพฤติเยี่ยงพระอริยะแม้มีชาติต่ำฉันนั้นเหมือนกันเนี่ยขนาดเกิดในชาติต่ำนะเป็นขอทานยาจกวณิพก แต่มีขันติและโสรจะ ตรัสรู้ธรรมะแล้ว เป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย บุคคลก็บูชาได้นะไม่ใช่บูชาเพราะชาตินะแต่บูชาเพราะการกระทำ พึงสร้างอาสมอันเป็นที่รื่นรมอาราธนาพระพหูสูตทั้งหลายให้อยู่ณที่นั้น พึงสร้างบ่อน้ำไว้ในป่าที่กันดารน้ำ และสร้างสะพานในที่เป็นหล่ม พึงถวายข้าวน้ำของเคี้ยวผ้าและเสนาสนะ ในท่านผู้ซื่อตรงทั้งหลาย ด้วยน้ำใจอันผ่องใส เมฆมีสายฟ้าแลบแปรปราบ มียอดตั้งร้อยกระหึ่มอยู่ ทำแผ่นดิน ให้โชกชุ่มอยู่ ย่อมทำที่ดอนและที่ลุ่มให้เต็มแม้ฉันใด ทายกผู้มีศรัทธาเป็นบัณฑิตได้ฟังแล้วโยมได้ฟังหรือยังโยม <laughs> ได้ฟังพระสูตรนี้หรือยังโยมได้ฟังแล้วนะตกแต่งโภชนาหาร เลี้ยงวณิพก ด้วยข้าวน้ำให้อิ่มหนำ บันเทิงใจเที่ยวไปในโรงทานสั่งว่า ท่านทั้งหลายจงให้ท่านทั้งหลายจงให้อันนี้เป็นเจ้าของโรงทานที่มีใจ เมตตาสงสารเรียกว่าใจบุญสุนทานนะโยมเนาะ สร้างโรงทานเพื่อ เอาไว้บริจาคให้กับคนเดินทางไกลยาจกวณิพกเนี่ย ตัวเองก็บันเทิงใจเดินไปที่โรงทานสั่งว่า พวกท่านจงให้สิ่งนั้นแก่คนนี้จงให้สิ่งนี้แก่คนนั้นเนี่ยโยมด้วยจิตใจที่ บันเทิงรื่นเริงนะดังนี้ และทายกนั้นบรรลือเสียงเหมือนเสียงกระหึ่มแห่งเมฆ เมื่อฝนกำลังตก ทานแห่งบุญอันไพบูลย์นั้นย่อมหลั่งรดทายกผู้ให้ ฉันนั้น โยมเนาะ ตรงนี้ท่านให้เรา พระเจ้าพระองค์ทรงสรรเสริญการสร้างนะสร้างอาสมก็ดี สร้างบ่อน้ำขุดบ่อน้ำโยมณที่กันดารที่ไม่มีน้ำเนี่ย แล้วก็สร้างสะพานในที่หล่มคนเดินทาง ไม่ได้ลำบากก็ไปสร้างสะพานก็ได้บุญสร้างเสนาสนะ แล้วก็นี่ถ้าเป็นไปได้ท่านก็บอกว่าให้นิมนต์อาราธนา ผู้ที่เป็นพระหูสูตรให้มาอยู่ในเสนาสนะของเรานะ เราก็จะมีโอกาสได้ฟัง ธรรมะจากท่านโยม อันนี้ข้อความตรงนี้ ญาติโยมก็คงจะเข้าใจกันดีเนาะ อันนี้เดี๋ยวอาตมาอ่านอรรถกถาให้โยมฟังนะ อรรถกถาก่อนที่พระเจ้าบเสนที่โกศลจะไปทูลถามเรื่องนี้กับพระพุทธเจ้ามีความเป็นมาอย่างไร อรรถกถาอิสสัทธสูตรการตั้งขึ้นแห่งอิสสัทธสูตรที่สี่มีอัตถุปติเหตุเกิดเรื่องดังนี้ ได้ยินว่าในปฐมโพธิกาลพระผู้มีพระภาคเจ้าและภิกษุสงฆ์มีลาภสักการะเกิดขึ้นเป็นอันมากโยม เหล่าเดียรถีเสื่อมลาภสักการะ ก็เที่ยวพูดไปในตระกูลทั้งหลายอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมกล่าวอย่างนี้ว่าพึงให้ทานแก่เราเท่านั้นไม่พึงให้ทานแก่พวกอื่น พึงให้ทานแก่สาวกของเราเท่านั้นไม่พึงให้ทานแก่เราสาวกของพวกอื่น ทานที่ให้แก่เราเท่านั้นมีผลมากทานที่ให้แก่พวกอื่นไม่มีผลมาก ทานที่ให้แก่สาวกของเราเท่านั้นมีผลมากทานที่ให้แก่เราสาวกของพวกอื่นไม่มีผลมากเนี่ยเขามากล่าวโจมตี กล่าวตู่พระพุทธเจ้าอย่างนี้นะ ที่จริงท่านบอกว่าสมัยที่พระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้นมาในโลก ประชาชนทั้งหลายก็เคารพนับถือบูชาพวกเดรัจฉีทั้งหลายโยมนักบวช นอกศาสนาลัทธิต่างๆซึ่งเปรียบเสมือนกับ แสงหิ่งห้อย ที่แสงหิ่งห้อยเนี่ย เมื่อตอนพระอาทิตย์ไม่ขึ้นพระจันทร์ไม่ขึ้น แสงหิ่งห้อยก็เปล่ง แสงสว่างนะแผ่รัศมีออกมาได้ซึ่งไม่มากนักนะ แต่พอพระจันทร์ขึ้นมาเนี่ย แสงสว่างของพระจันทร์ก็กลบหมดเลย <laughs> กลบแสงหิ่งห้อยนะหรือว่าพระอาทิตย์ขึ้นมาก็กลบ แสงหิ่งห้อยหมดฉันใดก็ดีนะโยมเดรัจฉีเนี่ย ก็เปรียบเสมือนกับแสงหิ่งห้อยนะ พอพระเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ประชาชนก็มาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยนะ ทิ้งพวกเดรัจฉีแทบจะทั้งหมดเลยนะ เรียกว่ามาครอบงำลัทธิของเดรัจฉี จนพวกเดรัจฉีเนี่ยเสื่อมลาภสักการะ นะ ทีนี้เขาก็อิจฉาพระพุทธเจ้ากล่าวโจมตีพระพุทธเจ้าอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยกล่าวอย่างนี้อย่างนี้นะ ทีนี้แม้ทั้งที่ตนเองก็ยังอาศัยภิกขาจาร ควรละหรือที่จะมาทำอันตรายแก่ปัจจัยสี่ของพวกอื่นซึ่งก็อาศัยภิกขาจารเหมือนกัน พระสมณโคดมทำไม่ถูกไม่สมควรเลยถ้อยคำนั้นก็แผ่กระจายไปถึงราชสกุล คือคำล่ำลือของเดรัจฉีมันดังไปเยอะมากล่าวตู่พระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าห้ามคน อย่าไปทำทานกับพวกเดรัจฉีนะมาทำทานกับพวกเรากับสาวกของเราอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะ ทีนี้ คำ ติฉินนินทาของพวกเดรัจฉีนี่ก็ไปถึงพระราชาพระราชาทรงสดับแล้ว ทรงดำริว่ามิใช่ฐานะเลยที่พระตถาคตจะพึงทรงทำอันตรายแก่สาวกของคนพวกอื่น มีแต่คนเหล่าอื่นเท่านั้น จะกระเสือกกระสนเพื่อไม่ให้มีลาภสักการะเพื่อไม่ให้มียศแก่พระตถาคต อันนี้แสดงว่าพระราชาเลื่อมใสพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นในคุณของพระพุทธเจ้าว่าไม่ทรงตรัสอย่างนั้นแน่นอนนะ ก็มีแต่คนอื่นนั่นแหละที่จะมา กีดกันลาภไม่ให้เกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าจะไปกีดกันลาภของคนอื่นเนี่ยไม่ใช่ฐานะหรอกนะพระราชาก็ดำริอย่างนี้ ถ้าเรายังอยู่ในที่นี้ นี่แหละ ก็จะพึงพูดว่าพวกท่านอย่าพูดอย่างนี้ พระศาสดาย่อมไม่ตรัสอย่างนั้น ถ้อยคำนั้น ไม่พึงถึงความไม่มีมลทินโทษ เราจักทำถ้อยคำนั้นให้หมดมลทิน ในเวลาที่มหาชนนี้ชุมนุมกันจึงทรงนิ่งรอคอยวันมหรสพวันหนึ่งอยู่ ตอนนี้ก็ยังไม่พูดอะไรนะ เวลาก็จวนจะหมดแล้วโยมนะ อาตมาอ่านเร็วนิดนึงนะ สมัยต่อมาเมื่อมหาชนชุมนุมกันพระราชาทรงดำริว่าเวลานี้เป็นกาลแห่งมหรสพนี้ แล้วโปรดให้ตีกลองประกาศไปในพระนครว่าคนทั้งหลายไม่ว่าจะมีศรัทธาหรือไม่มีศรัทธา เป็นสัมมาทิฏฐิหรือเป็นมิจฉาทิฏฐิ ยกเว้นเด็กหรือสตรีเฝ้าเรือนต้องไปยังพระวิหารผู้ใดไม่ไปจะต้องถูกปรับไหม50กหาปณะ โอ้โหโยมเนาะ เอาอาศัย อำนาจของพระราชารับสั่งนะ แม้พระองค์เองก็ทรงสงสนานแต่เช้าตรู่ เสวยพระกยาหารเช้าแล้วทรงประดับพระองค์ด้วยเครื่องประดับทุกอย่างแล้วได้เสด็จไปยังพระวิหาร พร้อมด้วยหมู่ทหารหมู่ใหญ่เมื่อกำลังเสด็จทรงพระดำริว่าเราจักทูลถามปัญหา ที่ไม่ควรถามอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เขาว่า